แถมยังมีสารอาหารนะคะดีๆเพียบเลย ทั้งวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ จนได้รับฉายาว่าเป็น superfood เลยก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไข่ผำหรือไข่น้ำคนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ ไข่ผำหรือไข่น้ำนะคะ ก็เป็นพืชที่มีโปรตีนค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งก็จะสูงมากกว่าถั่วเหลืองอีกค่ะ แถมยังมีสารอาหารนะคะดีๆเพียบเลย ทั้งวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ จนได้รับฉายาว่าเป็น superfood เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ การทานไข่น้ำหรือไข่ผำอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไต หรือไม่ควรที่จะกินเยอะกินบ่อยจนเกินไป เพราะว่าในไข่ผำหรือไข่น้ำนะคะ จะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าพิวรีนค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งสารนี้นะคะพิวรีนเมื่อร่างกายย่อยสลายก็จะกลายเป็นกรดยูริกสำหรับคนทั่วไปนะคะ คนที่ปกติกรดยูริกจะถูกขับออกทางไตได้ปกติ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ หน้าที่การทำงานของไต การกรองของไตจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพทำงานลดลง การขับของเสียก็ทำได้ไม่ดี ซึ่งการทานอาหารที่มีสารพิวรีนสูงเยอะๆ ก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักขึ้นด้วย และก็อาจจะไปกระตุ้นนะคะ ให้ข้ออักเสบจากโรคเกาต์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ